สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ทำสูตรเด่นล่างนะคะท่านผู้ชม สูตรเด่นล่าง สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรเก่านะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางให้ทั้งหมด2สูตรเลยนะคะ อาจารย์วางไปนะคะสูตรเด่นล่างนะ ในวันที่16มีนานั้นอาจารย์วางอยู่ในประมาณคลิปที่2กับคลิปที่3เลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้มันเข้านะเรามาตามต่อกันเลยดีกว่าเนาะ มาเริ่มดูเลยนะคะ อาจารย์ขอเบิ้ลขึ้นหน่อยเนาะ โอเคตามนี้เลยนะคะจะเป็นสูตรเด่นล่างอันนี้มาดูสูตรที่1ก่อนนะคะ ในสูตรจะใช้แสนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x บวก2แล้วก็บวก1ตามนี้เลยนะ งวดแรกนะคะ6กับ5ก็เป็น11เป็นกับ9เป็น10นะเอาตัวเด่นไปเลยนะคะตัวเด่นก็คือ0 2 3ออกมาที่70งวดแรกนะคะของสูตรที่1นะ แล้วก็ FC ใหม่นะคะอาจารย์ ยินดีต้อนรับนะ แล้วก็ ขอขอบคุณนะคะ FC ที่สนับสนุนช่องมานะคะอาจารย์ได้รับเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะคะ มี FC บางท่านบอกว่าอาจารย์ครับผมอยากสนับสนุนช่องทำไงดี ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมีอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีนะอาจารย์เอาไปไว้ไหนไม่ทราบนะเล่มสนับสนุน เพราะปกตินะคะ FC จะแคปหน้าจอกันไว้อยู่แล้วนะใครมีโชคมีอะไรเขาก็โอนมาทันทีนะแต่ตอนนี้ หาไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ไม่ทราบไว้ไหน แป๊บนะ สำหรับ FC ใหม่เลยนะคะ ที่จะสนับสนุนช่องเนาะพอดี ท่านเก่าๆเขาก็มีกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดลับนะคะถ้าใครแคปหน้าจอก็จะได้โชคนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ เพื่อซื้ออะไรก็ว่าไปนะคะสมุดปากกาดินสอนะคะก็ ซื้อหยูกซื้อยารับประทานก็ได้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลขบัญชี 472-2-21991 แล้วก็-6 นะคะ ชื่ออาจารย์นะ ตรงนี้เลยแคปหน้าจอ แล้วก็ใครอยากโทรมาก็โทรได้ตอน สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะคะ อาจารย์จะกลางวันจะไม่ว่างเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ต้องโทรมานะคะ จะอาจจะมาตัดสายเวลาอาจารย์ทำงานก็ได้นะคะ ตัดเนี่ยกำลังเขาเรียกอะไรคะ on air อยู่แบบนี้นะคะ หรือบันทึกเทปเนี่ยแหละค่ะนะ นี่ก็เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับ ท่านผู้ชมที่จะสนับสนุนช่อง อาจารย์ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละนะคะ ด้วยทุกประการทั้งปวงนะคะร่ำรวยมั่งมีเงินทองนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะคะ ทีนี้เรา วางไป แต่งวดเดียวเองเนาะ อาจารย์ว่าจะพูดเรื่องอะไรนะอ๋ออาจารย์คิดว่านะคะ เมื่องวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็บอก FC แล้วก็บอกทางช่องไปนะคะ ว่าใน อาจารย์งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้รับโชคตัวนี้นะคะ แต่เอามาให้ดูไม่ได้นะคะว่า577เนี่ยค่ะ3ตัวหน้าเนี่ย อาจารย์ใส่เครื่องหมายถูกเนี่ยอาจารย์ถูกนะคะท่านผู้ชม แต่อาจารย์ ซื้อในเขาเรียกอะไรคะในกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าตังค์นะคะ เวลานั้นเขาจะโอนเงินมาทางธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็เสียดอกเบี้ยไปเล็กน้อยนะคะ ไม่มากอะไรนะคะแบบนี้นะคะแต่เมื่องวดมางวดนี้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์มาได้รับโชคตรงนี้นะคะ800นี่ยังไม่ได้ไปขึ้นตังค์เหมือนกันอาจารย์ใส่เครื่องหมายถูกเป็นไอ้นี่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์มีเขาเรียกอะไรคะเครื่องรางนี่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะ อาจจะเป็นผลนะคะ อาจารย์ก็ถูกบ่อยนะคะท่านผู้ชมมีใครยังไม่มีนะคะสำหรับนักเสี่ยงโชคก็สั่งมาได้นะคะนี่ค่ะนะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ยังพอมีเหลืออยู่นะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ มีอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ถึงไม่ได้เขาเรียกอะไรคะโฆษณาขายออกไปนะคะ คือจำหน่ายนะคะ หรือว่าให้เช่าออกไปนะคะ เพราะว่ามันเหลือน้อยเต็มทนแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เวลาเราใส่เข้ามาในข้อมือนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะ สวยด้วยนะคะนี่ค่ะนะ ตามนี้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เกิดปีขาลนะ แต่อาจารย์ชอบเฉยๆนะคะ อันนี้นะ ก็อันนี้ก็เป็นอะไรคะเนี่ยเขาเรียก ปี่เซียะนะคะ ใครหาซื้อเองก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันแบบนี้นะคะ มีตามท้องตลาดทั่วไป แต่อันนี้นะคะ อาจารย์ชอบมากเลยค่ะอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเลยนะคะล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็ทำไว้สวยงามเลยนะคะ ใครอยากได้ก็สั่งเข้ามาเลยนะคะโอ้ไม่ได้จำหน่ายไปเลยนะคะไม่ได้เขาเรียกอะไรคะ ไม่ได้โฆษณานะคะ FC ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีไว้นะคะ ถ้าอันนี้มันชำรุดอะไรไปก็เก็บตัวนี้ไว้นะคะจะห้อยคอห้อยแขนหรือใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ก็ได้นะคะนี่ตามนี้เลยนะ สวยนะคะท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเรียนต่อเลยเนาะคลิปนี้คือช่วงบ่ายนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เอามาฝากนี่เป็นเบาๆสมองนะแต่เดินดีนะคะใครเข้ามาชมก็อาจได้รับโชคก็ได้นะคะนะ ได้รับโชคแน่เลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเลือกนะคะได้ถนัดเลยนะคะ ตามนี้ เก็บอันนี้ไปก่อนเนาะ นี้เรามางวดที่2ต่อเลยนะคะ ขอประทานโทษนะที่แวะไป เขาเรียกอะไรจำหน่ายสินค้าเล็กน้อยนะคะนะ อาจารย์ได้รับ2งวดติดเลยนะคะแต่เป็น3ตัวหน้าทั้งคู่เลยนะคะทั้ง577นะแล้วก็800เป็นเลขเบิ้ลๆทั้งนั้นเลยนะคะนะ577นะก็800อ่ะต่อมางวดที่2เลยเนาะ งวดที่2นะออกมาที่64นะคะตัวเด่น356นะ ก็เข้ามานะคะ ต่อมางวดที่3 801นะได้2ตัวเลยนะได้0กับ8สำหรับสูตรนี้นะคะ งวดที่4แล้วนะ245นะออก14นะคะ อันนี้เบาๆสมองเนาะง่ายๆนะ แล้วก็578นะออก58ได้2ตัว ได้2ตัวอีกแล้วนะคะแล้วก็467นะคะได้47 912นะคะได้92นะคะ ต่อมา801นะคะ80แล้วก็ งวดที่แล้วนะคะ245นะคะเป็น12 245ออก55นะคะ แล้วก็งวดที่10แล้วนะคะ งวดที่10นี่งวดที่แล้วอันนี้นะคะ อันนี้8กับ5ก็เป็น13นะ3 5 6ใช่ไหมคะบวก2เป็น5แล้วก็บวก1เป็น6ออก73นะคะก็เข้าอยู่นะ ต่อมานะคะงวดที่เราจะใช้นี่นะ ก็คือ หลักแสนเลข0นะ เดี๋ยวแป๊บนะเก็บสีนี่ก่อน หลักแสนเลข0แล้วก็หน่วยล่างนะคะเลข3หน่วยครั้งที่4นะคะตรงนี้เลยนะ544นี่544ก็เลข4นะคะ เลข4เอา มาบวกกันก็เป็น7นะ7บวก2เป็น9 9บวก1นะคะเป็น0นี่นะ ก็3 790นี่นะคะ รอผลนะวันที่1 เมษายนมี3ตัวนี้ค่ะ790เดี๋ยวดูอีกสูตรหนึ่ง อีก ถ้า3ตัวนี้นะถ้าให้อาจารย์เลือกอาจารย์ก็จะ เลือกก่อนนะคะ เดี๋ยวลบดินสอออกนะเวลาเราวงกลมแล้วมันไม่ค่อยติดนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ชอบนะคะ ชอบเลข0ก่อนเลยค่ะ อาจจะมาเลข7หรือเลข9ก็ได้นะคะ ตามนี้เลยนะ ค่ะ ตามนี้นะ ประมาณนี้นะคะ เป็นสูตรที่1นะคะระยะวัดผลวัดดวงเลยนะ ถึงนี่เลยนะจะได้เห็นชื่อช่องด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งสูตรนะหนึ่งสูตร คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเลยนะคะแต่มีความหมายนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาดูสูตรที่2ก็ ต้องขออนุญาตเบิ้ลขึ้นอีกนะคะ สงสารสวเลยเนาะเบิ้ลเบิ้ลไปเบิ้ลเบิ้ลมานะคะไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ตอนนี้เรามาดูสูตรที่2เราจะใช้ร้อยครั้งที่1หน่วยครั้งที่2แล้วบวกร้อยครั้งที่4ตามจริงแล้วมันมี2สูตรนี้นะคะที่เข้านะ เนี่ย งวดก่อนมันมี3 4 5อีกอันหนึ่งก็3 5 3 5 6อาจารย์2สูตรนี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นสูตรเก่าใช่ไหมที่มันเข้า นี่ค่ะ เนี่ยมันเข้าตัวนี้นะคะเลข3เนี่ยและสูตรเนี้ยมันมี901เนี่ยที่มันหลุดไปนะคะเนี่ยมันมีสูตรหลุดนะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่16นี่นะคะสูตรนี้หลุดนะคะหลุดสำหรับงวดนี้ก็ เป็นงวดเนี่ยได้ตัวนี้นะคะได้901เหมือนกันนะคะหลุดแล้วอาจจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยไปตามเนาะเอาเฉพาะที่เข้าก่อนนะ อาจารย์ก็ คัดเลือกมานะเดี๋ยวจะทำสูตรนี้ให้นะคะ ทำเอาไว้นะจะได้ไว้ดูนะคะท่านผู้ชม เพราะว่ามันหลุดนะ มันหลุดนะงวดนี้อาจจะกลับมาเข้านะคะ มันได้901แล้วมันออก73นะอันนี้อาจารย์คัดเฉพาะสูตรที่เข้ามาลงให้ดูก่อนเนาะ งวดแรกเลยเนาะสำหรับ ท่านผู้ชมที่เป็น FC ก็เข้าใจดีนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกของทางช่องของอาจารย์ก็เริ่มดูตั้งแต่งวดแรกนะคะอาจารย์จะใส่สีเฉพาะเลขที่เข้าให้นะคะ งวดแรกนะคะ789ออกมาที่75เลยนะคะสูตรนี้นะคะ ต่อมางวดที่2นะคะ345ออก50งวดที่3 901นะคะออก15งวดที่4 5 6 7ออก70งวดที่5 5 6 7นะออก64นะคะ ตามนี้เลยนะขยับทีเดียวเลยงวดที่6นะคะ890ออก08นะ890ออก08โอเคเนาะ มา2ตัวเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูควบคู่กันไปเลยดีกว่านะเดี๋ยวลองดูนะคะ ดูคู่กันไปเลยเนาะ ดูตรงนี้ด้วยนะคะดูงวดที่4เลยนะคะ อันนี้ถ้ามันไม่ตรงกันนะมันไม่ชนกันนะมันก็มาที่ตัวไขว้สูตรนี้มาที่เลข7นะสูตรที่2นี้ก็มาที่เลข0เลยนะคะมันก็สามารถไขว้ได้นะคะ อันนี้5 6 7อันนี้3 5 6มันมีตัวชนนะคะที่เลข6นะต่อมางวดนี้ก็8 9 0นี่08อันนี้08ได้2ตัวนี้ก็08เหมือนกันนะคะ2ตัว ใส่ตัวที่เข้าให้เลยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่7นะ อันนี้1 2 3นะออก1 4อันนี้2 4 5นะคะก็ได้เลข4ตามนี้ไปเลยเนาะ อาจารย์เทียบให้เลยนะคะ2สูตรเนี่ยนะ ต่อมานะคะ เมื่อที่9นะ5 6 7ออก5 8นะคะก็ได้เลข5อันนี้ก็5 7 8นะก็ได้5กับ8เลยนะคะ5กับ8ไขว้กันไปก็เจอเลยนะคะ ไขว้กันแบบ9ประตูนี่เจอนะคะแต่ทำเหมือนกันไม่ได้ทุกงวดนะไม่ใช่ว่า จะต้องทำแบบนี้เหมือนกันทุกงวดมันไม่ใช่นะคะต้องดูตัวเลขสูตรอื่นๆด้วยนะคะถ้ามันไขว้กันแล้วเนี่ยสูตรอื่นจะหลุดหรือเปล่า0 2 4ได้6 7 8นะคะ อันนี้บวกกันได้6นะ6 7 8ออก4 7นะคะ4 7นะฝั่งนี้ได้7อันนี้ก็ได้4ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก่อนนะฝั่ง สูตรที่2นี้ได้7นะส่วนสูตรที่1นี้ได้2ตัวนะ4 7เดี๋ยวบางสูตรนะคะบางสูตรมันก็หลุดไปเนาะหลุดอาจจะเข้าก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยทำให้เนาะแยกไว้เป็นคลิปๆไปนะเดี๋ยวค่อยไปทำวันอื่นๆนะคะเดี๋ยววันนี้เอาแต่ที่สำคัญสำคัญลงให้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่า FC บางท่านนะก็จะไปจิ้มในเป๋าตังเหมือนกันนะคะ วันนี้หมดแล้วมั้งเนาะ9บวก5ก็เป็น14ก็เป็น8นะ8 9 0ออก92อันนี้ได้9นะอันนี้9กับ2บางสูตรก็ไม่ได้ลงให้นะ ทำไว้ก็ไม่ได้ลงก็มีเยอะเลยนะคะ อันนี้อาจารย์ก็คัดเลือก ที่ดีๆมาให้ชมก่อนเลยนะ ต่อมานะคะ10เป็น16ก็6 7 8ออก80นะ80อันนี้801ใช่ไหมได้80อยู่แล้วนะ ก็เลยได้0เพิ่มเติมเข้ามานะคะ อันนี้งวดที่12นะคะ11เป็น10เป็น14 4 5 6ออก5 5ใช่ไหมได้เลข5เอาเลือกมาสักตัวหนึ่ง นะตัวนี้ก็2 4 5ถ้าไขว้กันนะคะใครใจถึงไขว้กันถึงมีตัวชนก็จะเจอ5 5แต่ถ้าเป็นอาจารย์ไม่กล้าไขว้นะอาจารย์ก็จะเลือกตัวที่ชน คือตัวที่เด่นนะจะเป็น4กับ5 4กับ5ไว้พิจารณาเนาะ ถ้างวดไหนมาเบิ้ลนี้โอกาสถูกยากเลยนะคะ นอกจากเป็นสูตรแบบปักหลักนะถ้าปักหลัก10มีเลข5และปักหลักหน่วยนะมีเลข5อย่างนี้ได้นะคะอย่างนี้มีโอกาสได้แต่ถ้าเป็นสูตรเด่นแบบนี้ยากนะคะไม่กล้าเอามาไขว้นะคะท่านผู้ชม งวดที่13นะ9บวก9ก็เป็น18 8บวก5ก็เป็น13ได้3 4 5นี่ออก73อันนี้ก็3 5 6ก็มาที่ตัวชนนะคะ สำหรับงวดนี้นะอาจารย์ดูมองดูที่ตัวเลขแล้วอาจจะมาที่ตัวชนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือร้อยครั้งที่1นะ420นี่ก็เลข4หน่วยครั้งที่2 800ก็เลข0ร้อยครั้งที่4ก็544ก็เลข5 504 405นี่บวกกันเป็น9อันนั้นได้901นะคะสูตรนี้ก็789นะคะชนกัน2ตัวนะคะชนที่9กับ0นี่นะ2ตัวนี้นะคะคงไม่ออก17หรอกนะคะถ้าตัวชนไม่มานะไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเรียนมาหลายสูตรแล้วนะคะ เพียงแค่2วันนะคะที่อาจารย์สอนล่างไปนะคะวันแรกอาจารย์จะสอนบนมา ประมาณ3คลิปนะ ก็เป็นเกี่ยวกับเด่นบนระยะยาวแล้วก็อะไรเด่นบนเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปลุยกันอีกทีหนึ่งนะพอดีมี FC ขอมาอยากให้อาจารย์ทำล่างก่อนนะคะจะได้ไปเสี่ยงโชคในสองตัวล่างมันจะง่ายกว่าโอเคอาจารย์เข้าใจนะคะอาจารย์ก็เป็นคนชอบล่างเหมือนกันนะคะนะ Me De Channel นะคะเป็นช่องของอาจารย์นะใครยังไม่ได้กดติดตามกดไว้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับคนที่กดเลยนะคะทีนี้ อาจารย์เน้นให้ก่อนนะคะตรงนี้ใส่หัวใจใส่ดาวให้แล้วกันเนาะใส่ดาว ดาวไม่ตั้งใจเนาะ ดาวนี้นะ ถ้าใครชอบ9ก็ว่ากันไปแต่อาจารย์จะชอบ0เลยนะคะชอบ0เป็นทางเลขนะคะถ้า0มานะคะงวดหน้าอาจจะเป็นตัวนี้นะคะที่อยู่ตรงนี้บางทีมันชอบมาแบบปีกกาปีกนกอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวต้องดูตัวเลขด้วยนะคะว่ามันน่าใช่หรือเปล่านะ ตรงนี้นะสูตรงวดต่อไปนะงวดที่15นี่ ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะอาจารย์เอาสูตรเด่นล่างนะคะมีทั้งหมด2สูตรมาให้ชมก่อนนะคะเดี๋ยวมีอีกนะคะที่ยังเข้าอยู่เดี๋ยวค่อยดูในสูตรต่อๆไปนะคะสำหรับสูตรนี้เอาตามนี้ไปก่อนเนาะ ค่ะนี่ค่ะ กดหยุดนะคะแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะอาจารย์จะขอปิดคลิปนะคะท่านผู้ชม ปิดมาที่ตัวใหญ่ๆนี่นะคะ ตรงนี้เลยท้ายๆคลิปนะคะเอาประมาณงวดนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็ฝากเป็นเด่นล่างนะคะ2สูตรไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ